ถามว่าในช่วงเลือกตั้งทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้นักการเมืองพรรคการเมืองฝ่ายที่โจมตีทหารเป็นฝ่ายซ้ายฮะ ที่อ้างประชาธิปไตยหลักการปกครองของประเทศไทย คือราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยนะฮะปกครองในระบอบราชาธิปไตยมาโดยตลอด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงประเด็นถึงการเคลื่อนไหวของทหารทหารตอนนี้มีการเคลื่อนไหวฮะจัดกิจกรรม นะฮะออกมาเต้นออกมาร้องไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไปถ้าผู้นำฉลาดพอ มันคือเรื่องกฎกติกาสากลมันคือเรื่องระเบียบโลกยิ่งประเทศเล็กๆอย่างพวกเรายิ่งต้องฉลาด สามารถที่จะทำให้ประหยัดงบกองทัพไปเยอะทหารมีไว้ทำไมวันนี้เราจะมาชวนหาคำตอบนี้และคำตอบเดียวกันครับจะมาชวนพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ที่นี่รวมถึงคนที่ฟังอยู่ทางบ้าน เราจะมาชวนกันทลายทุนทหารที่กาญจนบุรีกันครับพี่น้องครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอย่าไม่เป็นไรครับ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 อย่าไปทำอะไรเขาครับ พี่น้องครับอย่าทำอะไรเขาครับให้เขาตะโกนไปครับอย่าไปทำอะไรเขาครับ
ช่วงระหว่างนี้เราเห็นทหารถูกถล่ม ล่าสุดร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงฮะก็บอกว่าจะตัดงบทหารทั้งหมด นะงบเรือดำน้ำงบกองทัพนะ จะตัดทั้งหมด เพื่อที่จะเอาไปแจกเป็นเงินดิจิตอลแล้วก็บอกว่านี่ต้องเลือกเขานะ เป็นรัฐมนตรี ถ้าเขาได้เป็นรัฐมนตรีเขาจะตัดงบทหารกองทัพทั้งหมดที่ผ่านมาร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย เคยโดนรัฐประหารหลายรอบถูกจับไปหลายรอบ นะครับคราวนี้ไม่รู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นร้อยเอกเฉลิมจะถูกจับอีกหรือไม่แต่เขารวยนะเขามีรถเบนลงเบลลี่แต่ไปมาถูกไล่ไปแล้วมาอ๋อเป็นของเพื่อน นะครับตอนนี้พอเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ทหารถูกโจมตีในช่วงการเกณฑ์ทหาร สิ่งที่ตามมานะฮะทหารก็จัดกิจกรรมใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือดนตรีกวีศิลปะเป็นเครื่องมือสร้าง ภาพลักษณ์ของทหารให้ดีขึ้น ถามว่าในช่วงเลือกตั้งทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้นักการเมืองพรรคการเมืองฝ่ายที่โจมตีทหารเป็นฝ่ายซ้าย ที่อ้างประชาธิปไตยหลักการปกครองของประเทศไทย คือราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยนะฮะปกครองในระบอบราชาธิปไตยมาโดยตลอด นะครับเพราะหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยคือประชาชนกับอธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุขพวกที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยสังเกตให้ดีฮะจะอยู่ฝ่ายซ้ายนะฮะฝ่ายซ้ายที่อ้างความทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมประชาธิปไตยเสรีภาพพลาดอนภาพ โจมตี นะเผด็จการนี่วาทกรรมเชิงต่อต้านเขามี positive negative แต่ฝ่ายขวา จะยึดหลักชาตินิยมยึดหลักประเทศของตนเอง จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะ ต้องยอมรับตรงๆเลยว่า นะฮะทหารเขาเคลื่อนไหวแบบนี้ดีไหมดีฝ่ายซ้ายกำลังทำการโจมตีทหารเพราะเป็นประเด็นในการโจมตีจะไปโจมตีเรื่องเศรษฐกิจก็โจมตีไม่ได้เพราะเศรษฐกิจนั้นดีดี จะไปโจมตีเรื่องการท่องเที่ยวว่า ICU คนก็ไม่เชื่อว่าเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันดีมาก นะครับทำให้มุ่งในการโจมตีทหารเป็นหลักแต่ในทางกลับกัน ส่งผลดีฮะเพราะเกิดอะไรขึ้นมาทหารตัดสินใจง่ายและที่สำคัญก็คือว่า รู้เลยว่าทหารจะทำอะไรกับพวกที่ออกมาทำการต่อต้านส่วน นักการเมืองพรรคการเมืองโดยเฉพาะก้าวไกลโจมตีสถาบันจะต้องแก้ไขมาตรา112นะฮะบอกว่าถ้ารัฐประหารมาเขาจะออกมาแถวหน้า ผมยืนยันฟันธงนะฮะสุดท้ายปล่อยทางไม่ทันจะออกต้านทหารไม่หนีก็ติดคุกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ